อี พี สาม ยายตีกับลูกชายยังคงอยู่ที่วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะคะ ยังอยู่ที่นี่นะคะ ยังเก็บภาพรวบรวมภาพ บรรยากาศต่างๆรอบๆวัดนะคะ ภายในวัดมาฝากเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะมองไปที่ไหนตรงไหนจุดไหนนะคะ สวยงามไปหมดค่ะ เพื่อนๆวิจิตรการตามากเลย อลังการมากเลยค่ะ รอบๆวัดนะคะ ที่วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ สวยงามทั้งหมดเลยค่ะ และเป็นที่สักการะ น่ามากราบไหว้ขอพรนะคะ ที่วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนี่ค่ะ ผู้คนกล่าวล่ำลือกันว่าที่นี่นะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ไม่ว่าใครจะมาขอพรสิ่งไหนก็สำเร็จทุกคนนะคะ เจตีคิดว่าเพื่อนๆห้ามพลาดนะคะ ถ้าใครมาที่อุบลราชธานี อย่าลืมแวะมาที่วัด นี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอบๆนะคะ มี ความสวยงามวิจิตรการตามากเลยค่ะ เพื่อนๆ ก็เลย อดที่จะเก็บภาพบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ และภายในและภายนอกมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้รับชมด้วยกันนะคะ เพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้มีโอกาสมาที่นี่นะคะ ที่อุบลราชธานีนะคะ ห้ามพลาดนะคะ แล้วยายตีก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเดินดูเดินชม รอบๆบริเวณวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้ออีกรอบนะคะ รับรองเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เพื่อนๆดูยังไงก็สวยงามวิจิตรการตานะคะตอนอลังการมากเลยค่ะ ถ้าใครมาที่อุบลราชธานีนะคะ ห้ามพลาดนะคะ ที่วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนี่ยค่ะ เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอุบลราชธานีนะคะ ผู้คนต่างล่ำลือนะคะ ว่ามาที่นี่ทั้งสวยงามทั้งศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ ถ้าใครมาขอพรที่นี่นะคะสำเร็จทุกคนค่ะ พระคู่บ้านคู่เมือง และ ยายตีก็กำลังจะพาเพื่อนๆนะคะ มากราบไหว้ขอพรนะคะ ที่หลวงพ่อปากแดงนะคะ ใครว่ามาที่นี่นะคะ ขอพร ก็จะได้รับพรที่ดีนะคะ สมหวังสำเร็จสมความปรารถนาทุกคนค่ะ เพื่อนๆขอพรได้เลยค่ะ คิดและหวังสิ่งไหนก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ขอเอามาเข้ามาในโบสถ์นะคะ ก็จะมีพระเจ้าใหญ่ปากแดงนะคะ ที่ใครมาขอพรที่นี่แล้วนะคะ ก็สำเร็จทุกๆคนเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมขอพรนะคะ ขอพรกันค่ะทุกๆคนขอพรค่ะ
พรนะคะองค์ ที่วัด
ที่พระเจ้าใหญ่ปากแดงนะคะ เพื่อนๆขอพรเลย แล้วยายตีก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาขอพรอีกแห่งหนึ่งนะคะ คือพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะคะ เพื่อนๆ ใครมาที่นี่นะคะ นี่คือองค์จริงนะคะ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อขอพรได้เลยค่ะ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะคะ ก็คือที่นี่แหละค่ะ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ เป็นองค์จริงนะคะ เขาว่าใครมาก็ขอ ได้สำเร็จทุกๆประการนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมขอพรนะคะ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ ที่อุบลราชธานีค่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆองค์นะคะ องค์พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะคะ เนี่ยนะคะองค์แท้เลยนะคะ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะคะ ที่อุบลราชธานีนะคะ เพื่อนๆมานะคะ <laughs> นี่แหละขอโชคเพื่อน
ที่ขอเห็นไหมคะ รอบๆวัดสวยงามมากเลยค่ะยายตีมีโอกาสได้มาที่วัดนี้นะคะยายตีก็รู้สึกมีความสุขได้ได้รับพรที่ดีมากเลยค่ะ ที่ได้มาที่นี่และมีโอกาสได้มา สักการะบูชาที่วัดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงไหนบรรยากาศไหนนะคะ มีความสุขมากเลยค่ะ เพื่อนๆที่ได้มาที่นี่นะคะ ได้ได้เก็บบรรยากาศภาพสวยๆงามๆนะคะ รอบๆวัดนะคะ ได้มากราบไหว้ขอพรที่นี่นะคะ รู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะมีโอกาสได้มาเที่ยวชมนะคะ ที่วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ
สวยงามหมดเลยค่ะเพื่อนๆมานะคะเพื่อนๆที่อุบลราชธานีนะคะ ยังไงก็มาขอพรท่านนะคะ เอตีก็เออมีโอกาสได้มานะคะ ก็สวยงามค่ะที่วัดนี้นะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ ถ้าใครมาก็ ได้รับพรที่ดี